มาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแฟนยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจเธอเลิกกันรักได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแฟนยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครเป็นลิขิตทางฟ้าเทวดาใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า เพลงนี้นะครับจะฝากส่งกำลังใจไปให้กันต่อนะครับผมเรื่อยๆนะฮะไหนเพลงนี้ใครยังฟังอยู่ครับขอดูมือหน่อย โอ้โห ฟังทุกวันเลย ไม่ล้างไม่เลิกหมายถึงหัวนะฮะอ๋อไม่ใช่ อ๋อหมายถึงเพลงโอเคหมายถึงเพลงนะนะครับก็ ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆครับเพลงนี้นะครับก็ฝากส่งกำลังใจตลอดนะครับอ่ะ มาต่อกันแล้วเพลงนี้ครับเครื่องจะได้ไม่หายร้อนนะฮะ ขาด